Makeup check
makeup ใช่ อย่างแรกเลย ไอ้เหี้ย
Primer นะคะ เราใช้ของ เมเรกาเมเรกา
ใช้ของมิเล่
cushion นะคะ เราใช้ของ Laneige
ใช้ของ โฟร์ ยู ทู
คุณเอ่อ อะไรวะ
คอนซีลเลอร์
คอนซีลเลอร์นะคะ เราใช้ของ Fit Me แล้วก็ของ Laneige เอ้ยไม่ใช่
ใช้
ของลากา
ของ โฟร์ ยู ทู ค่ะ แป้งพับของ Q Paste
ไม่ได้ใช้แป้งพับค่ะ อายแชโดว์นะคะ อายแชโดว์นะคะ เราใช้ของ โอ ดี บี โอ เบอร์ศูนย์สาม
ใช้ของ p e r p e r a ของเบอร์ ศูนย์สอง กับ ศูนย์ห้า แล้วก็ โอ ดี บี โอ เบอร์ ศูนย์ห้า ค่ะ นั่งถ่าย TikTok
เอ่อ
อ๋อเลย
เอ่อ Face on brush บัตบัตออนนะคะ เราใช้ของ Baby Bite Baby Bite
ใช้ของ โฟร์ ยู ทู นะคะ เบอร์ เอ็ม ห้าสี่ กับ เอ็ม ห้าสาม แล้วก็ของ G Glam เบอร์ เบอร์อะไรก็ไม่รู้อะหาไม่เจออะ สีชมพูสีชมพู contour ของเมลินดานะคะ
ไม่ได้ใช้ contour ครับ เอ่อ ไฮไลท์นะคะของเราใช้เซเวน่า
ของบาวอิทค่ะ
เซเวน่าเบอร์ศูนย์สอง
บาวอิทสองหัว
อายไลเนอร์นะคะ ของเราใช้ Pink Fat เบอร์ เอ่อ สีดำกับสีน้ำตาล
ใช้เป็นของไม่กินเลยบาวอิท ดัน
ที่เขียนคิ้วนะคะ เราใช้ของอิน
ไม่ได้ใช้ค่ะ
ที่ดาวขนตานะคะ เราใช้ของโมชิ
ใช้ของแม่ค่ะ จิกแม่มา
มาสคาร่านะคะ เราใช้ของ โอ ดี บี โอ แล้วก็ Sky High นะคะ เราแนะนำตัวนี้มากของ โอ ดี บี โอ ก็คือปัดแล้วคือจึ้งแบบจึ้งมาก
จะใช้ของเมเวอรีนสีชมพู แล้วก็มีตัวหนึ่งสีดำแต่ไม่รู้จำจำไม่ได้ว่าของอะไร แต่ว่าใช้ดีมาก ไม่ได้เอามา
ลิปนะคะ เรา เอ่อ ของอ้ำก่อน
อันนี้ของเซเว่นซื้อจากเซเว่น ก็เคจิดอสีสีชมพูเบอร์ศูนย์สอง
ศูนย์สาม
ศูนย์สอง
อ๋อศูนย์สอง
แล้วก็ โฟร์ ยู ทู
สาวกโฟร์ทูนะคะคนนี้
ใช่อันนี้เบอร์สิบห้า อันนี้เบอร์สิบแปด ก็อันนี้เบอร์สิบเอ็ดค่ะ
ไม่ทราบว่ามีกี่ปากคะ
ไม่ปากเดียวค่ะ
ส่วนของเรานะคะ มีสามแท่งก็คือของ โฟร์ทู นะคะ เบอร์ C C ยี่สิบสี่ แล้วก็ของ L'Oreal Paris นะคะ เบอร์ สองสองเจ็ด ก็เป็นลิปกลอสของชามิส ของชามิส
ก็แถมอีกตัวหนึ่งของเซเว่นของเภสัชเป็นลิปมันใช้ดีมาก ถูกด้วยสิบห้าบาท
หมดยังวะ
หมดแล้ว
บ๊ายบาย